สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน วันนี้ฮานอยปกตินะครับวันที่สิบห้ากรกฎาคม วันที่ผ่านมานะครับวันที่สิบสี่ ผลออกแปดแปดศูนย์ ล่างสี่สอง ก็มีเบิ้ลมีหามนะครับวันนี้ สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมีเด่นบนเข้าเลขศูนย์ เด่นล่างเข้าเลขสองกับเลขสี่ สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจนะครับสองสี่ เลขเด่นนะครับงวดก่อนเด่นบนเข้าเลขศูนย์ เลขศูนย์เข้ามาเป็นหลักหน่วยบน เด่นล่างเข้าสองเลขนะครับเลขสองเข้าหน่วยล่างแล้วก็เลขสี่เข้า สิบล่าง สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ สี่สอง สองสี่ อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เห็นชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ พร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสู่ตัวเลขสถิติของวันที่สิบห้ากรกฎาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับไลน์แอดของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ แซด ดี เก้าเก้าห้า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้งวดละสองแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก แล้วก็ หวยฮานอยนะครับ ตอนนี้มีสองตัวนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ